สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand นะคะ ช่องสำรองของช่องหลัก Big Bear Korea Channel นั่นเองนะคะสำหรับใน EP นี้เจอกันนะเป็น EP ที่ 29 แล้วนะคะ ของรอบสอบวันนี้เลยนะศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 2567 นั่นเองนะคะ ก่อนจะรับชมนะคะ แนะนำย้ำเตือนกันอีกครั้งละกันนะคะ ว่าวิดีโอคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและที่สำคัญค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเช่นเคยนะ ไม่มีเจตนาอื่นใดที่แอบแฝงอยู่เลยนะคะ ล่าสุดนะคะสำหรับพี่ตูนนะคะถามมาเยอะมากทั้งในส่วนของข้อความเนี่ยทั้ง LINE ทั้งเพจนะแอดมินตอบไม่หมดจริงๆต้องขออภัยด้วย บางท่านที่ถามแอดมินเข้ามาในเพจนะข้อความนะต้องบอกว่ามันเยอะมากๆเลยนะต้องขออภัยที่ไม่ได้ตอบกลับนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ทั้งข้อความในเพจใน LINE เนี่ยแอดมินจะมีไว้รับออเดอร์สินค้าเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแนวทางต่างๆแอดมินก็จะลงให้เมื่อเจ้าของข้อมูลเขาปล่อยมาแล้วอย่างแน่นอนนะคะ เหมือนกับนะคะพี่ตูนล่าสุดปล่อยกันออกมาเมื่อ 3 นาทีที่ผ่านมาแอดมินก็รีบมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะคะ อ่ะมาเริ่มต้นที่พี่ตูนแต่ก่อนจะไปดูพี่ตูนนะก็ต้องบอกว่ามีหลายแนวทางในท้ายคลิปด้วยเพราะฉะนั้นฝากติดตามรับชมกดไลค์กันนะคะแล้วก็ดูให้จบคลิปกันด้วยละกันนะคะช่วงนี้อาจจะมีโฆษณาขึ้นมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นฝากรับชมโฆษณาแบบไม่กดข้ามด้วยนี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยสนับสนุน support ช่องของเราให้อยู่ต่อกันไปนานๆนั่นเองนะคะ อ่ะมาพูดถึงเรื่องพี่ตูนกันบ้างนะคะสำหรับพี่ตูนรอบสอบที่ผ่านมา1สิงหาคมก็ต้องบอกว่านะท่านใดที่ฟังทุกคลิปก็คงจะรู้ว่าเขาจะมีอยู่2สายด้วยกันเขาใช้ชื่อว่าสาย1แล้วก็สาย2นั่นเองนะคะในส่วนของสาย1ที่ให้มานะคะต้องบอกว่าเขาจะให้เวลาเก่าเวลาเดิมนะคะหลายท่านบอกว่าซื้อไม่ทันนะคะก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านและการสาย1จะปล่อยนะบ่าย 2:30 นเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้ท่านใดจะรอบ่าย 2:30 นเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้อีกทีเกาะติดสถานการณ์หน้าจอไว้เดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้นะคะสาย1ถามว่ารอบที่แล้วเข้าไหมก็ต้องบอกว่าเข้าซะด้วย4นะคะเพราะว่าเขาให้4มานั่นเองนะคะตัวเดียว4นะคะแล้วก็ปรากฏว่า4ขึ้นเหนือล่องใต้ครบเซตเลยทีเดียวนะคะมาทั้ง41แล้วก็46นั่นเองย้ำอีกทีบ่าย 2:30 นเป็นต้นไปจะอัปเดตให้นะคะในส่วนของสาย2ล่ะเข้าหรือเปล่ารอบที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะหลังจากที่สาย2ค่อนข้างเข้าบ่อยเดินดีแต่รอบสอบที่ผ่านมาไม่ผ่านเพราะว่าให้5มานั่นเองนะคะ สาย2ให้5ก็ต้องบอกว่าไม่ผ่านนะคะท่านผู้ชมอ่ะก็ไม่เป็นไรมาดูสาย2ที่เขาปล่อยฟรีกันออกมาณเวลานี้ก่อนละกันนะคะสำหรับพี่ตูนสาย2 16นะคะสิงหาคมให้มาที่นะคะตัวเด่นเน้น6นะคะต้องบอกว่าเจ้าของข้อมูลเขาก็แนะนำอยู่แล้วนะคะว่านะคะมีโอกาสไปเที่ยวได้ทั้งขึ้นเหนือ
ค่ะ
ไปเที่ยวได้ทั้งล่องใต้นะคะเพราะฉะนั้น6เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าท่านใดดูที่แอดมินวิเคราะห์ตัวเลขตั้งแต่ต้นๆนะคะรอบสอบนะก็จะเห็นว่าแอดมินบอกไปแล้วว่า6มันเด่นมากนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ฟังแอดมินแล้วก็ไปวิเคราะห์ต่อก็น่าจะจับจองเลข6ไว้ตั้งแต่ต้นงวดแล้วนะคะซึ่งพี่ตูนก็ให้6มาเพื่อเป็นการแบบว่าการันตี confirm ว่า6มันเด่นจริงๆนะคะเด่นก็ว่ากันไปตามเด่นนะคะท่านผู้ชมนะแล้วคนที่ให้6มาเนี่ยค่ะที่มาตรงกับนะคะในส่วนของ พี่ตูนสาย2นี้นะก็ให้มาตั้งแต่ต้นรอบสอบเลยก็คือแอดใต้ฟ้านั่นเองนะแอดใต้ฟ้ารอบที่แล้วให้4นะรอบนี้ให้6นะคะและชุด2ตัวเขาก็ให้มาที่60 62 65 67แล้วก็68นะคะก็หาซื้ออะไรก็ได้นะที่มันมี6ว่าอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าวิเคราะห์แอดใต้ฟ้าเราก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีตัวเลขที่น่าสนใจนะคะหลายตัวอย่างเช่น60นะคะ60น่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่า ใน EP ที่แล้วแอดมินได้นำเสนอนะคะในส่วนของสายด่วนวงในของหมาน้อยคอยรักไปนะคะซึ่งเขาก็ให้เลขติด0มาซึ่งมี05 06แล้วก็07นะคะซึ่งในส่วนของ06นี่แหละที่ไปชนกับแอดใต้ฟ้าที่60นะคะและที่สำคัญโค้งสุดท้ายของคุณนายาที่เป็นข้อมูลนะคะที่ล่องใต้อย่างเดียวก็จะเห็นว่ามีเลขติด6มาก็คือชุด60นั่นเองนะคะต้องบอกว่าล่าสุดแอดมินนะคะไปอัปเดตนะคะตัวเลขที่ซื้อได้หรือซื้อไม่ได้ล่าสุดต้องบอกว่า5005เนี่ยซื้อไม่ได้เลยนะคะหลายท่านก็บ่นๆอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ซื้อตัวที่ซื้อได้60นี่ก็น่าพิจารณาไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็จับโยงเชื่อมโยงให้ดูนะคะเพราะว่า5ช่วงหลังๆนี้ก็อย่างที่หลายท่านคิดวิเคราะห์ไว้เหมือนกันนะคะว่าค่อนข้างแรงแล้วก็แซงตัวเลข6ไปนะแต่มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะหลายแนวทางที่ให้ฟาด5มาอย่างเช่นนะคะในส่วนของแอดนานานะคะที่จริงแอดนานาเนี่ยแอดมินก็นำเสนอไปแล้วแหละรอบที่แล้วก็ฟาดบนมาแล้วก็เข้าซะด้วยนะรอบนี้ฟาดบนมาที่เลข5นะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมของดาแอดนานาในส่วนของชุด ล่าสุดที่ปล่อยกันออกมาก็คือ591ตามภาพนี้นะคะแล้วเขาก็ตัดเล่นมาที่59 91แล้วก็15นั่นเองนะคะนี่ก็คือแอดนานานะคะ ก็ต้องบอกว่านะคะน่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ แล้วก็หลายท่านก็คงจะถามแอดมินว่านะร้อยบนตกลงว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่าไหนว่าจะให้นะคะเอาเป็นว่าแอดมินได้ข้อมูลร้อยบนมาแค่3นะคะแนวทางเท่านั้นนะคะที่ได้นำเสนอไปแล้วก็คือแอดยืนนะคะแอดยืนก็คือรอบ ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าค่อนข้างปีบ่อยนะคะแต่ว่าถ้าย้อนไปแบบว่า ย้อนไปตั้งแต่ครั้งแรกๆที่นำมาเสนอถือว่าเข้าบ่อยเดินดีมากนะแต่ว่าช่วงหลังๆนี้ไม่แน่ใจนะคะคือแบบมันค่อนข้างที่จะหลุดบ่อยนะคะเอาเป็นว่าชอบก็ตามและกันนะรอบที่แล้วก็ไม่ผ่านนะคะรอบนี้5 7 8แล้วก็1ตามภาพที่ได้นำเสนอไปนะคะแล้วก็ในส่วนของนะคะคนบนฟ้าก็ให้มาทั้งหมด8ชุดก็ถือว่าเยอะนะคะไม่มี0แล้วก็ไม่มี1สำหรับร้อยบนรอบนี้ถ้านำไปตัดดับตัดเทียบนะตัดเด่นกับแอดยืนเมื่อกี้ก็จะเห็นว่านะคะแอดยืนนะมีชุด1เพราะฉะนั้น คนบนฟ้าไม่มี1ก็สามารถตัด1ออกมันก็จะเหลือชุดร้อยบนแค่5 7แล้วก็8นะคะที่น่าสนใจถ้าสมมุติว่าแอดยืนแล้วก็คนบนฟ้าในส่วนของร้อยบนเข้าในรอบนี้นะเลข5เลข7และก็เลข8ของร้อยบนก็มีโอกาสไม่มากก็น้อยนะคะแต่ทั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเอาแค่2แนวทางมาวิเคราะห์มันก็ค่อนข้างที่จะไม่เข้มข้นนะต้องบอกตามตรงตามนี้เลยนะคะแต่ว่าล่าสุดแอดมินก็ไปเจอนะคะสูตรนี้นะคะสำหรับหลักร้อยระยะยาวของท่านนี้มานะคะขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยแล้วกันนะคะไม่ได้ลงชื่อไว้แอดมินไม่ทราบต้องขออภัยด้วยนะคะว่าเจ้าของข้อมูลชื่ออะไรอย่างไรนะคะเขาบอกว่าเดินมานะคะ น่าจะใช้คำว่านะคะเดินดีมา21งวดนะคะขออภัยในเสียงด้วยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะเสียงไม่ค่อยมีในช่วงเช้านะคะสูตรนี้ก็จะเป็นหลักร้อยระยะยาวเดินดีมา21รอบสอบรอบที่แล้วก็ผ่านซะด้วยนะคะซึ่งรอบนี้แอดมินได้ข้อมูลมาว่าถ้าสูตรนี้เดินดีต่อร้อยบนคือ1 2และ3นะคะก็จะเห็นว่ามันก็จะไปขัดกับข้อมูลของแอดยืนแล้วก็คนบนฟ้าเมื่อสักครู่เพราะว่า2แนวทางนั้นตัดเด่นตัดดับแล้วจะเหลือร้อยบน5 7แล้วก็8ใช่ไหมคะแต่ว่าในส่วนของสูตรนี้นะคะ ร้อยระยะยาวเนี่ยนะคะทำออกมาได้ที่เลข1เลข2และก็เลข3นั่นเองเนาะมันก็จะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะที่จะวิเคราะห์ร้อยบนในรอบนี้เอาเป็นว่าท่านผู้ชมชอบตัวไหนของสูตรไหนของใครก็ตามสูตรนั้นและกันย้ำอีกทีแอดยืนกับคนบนฟ้าตัดดับตัดเด่นแล้วจะเหลือร้อยบนที่5 7แล้วก็8ในส่วนของสูตรใหม่ล่าสุดที่แอดมินนำมาร้อยระยะยาวเดินดีมา21งวดรอบนี้ทำได้ที่ร้อยบน1 2และ3ตามนี้เลยให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาต่อแล้วกันนะคะแอดมินขอไม่สรุปร้อยบนในงวดนี้เพราะว่าเอาจริงๆไม่มั่นใจนะคะอ่ะตามนี้เลยแล้วกันนะคะก็ได้ครบถ้วนทุกแนวทางไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพี่ตูนนะคะแล้วก็วิเคราะห์เล็กๆน้อยๆให้นะคะว่าถ้า6มาจริงๆโอกาสที่0660ในรอบสอบ16สิงหาคมวันนี้นะคะก็มีค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่ามีในแนวทางของสายด่วนหมาน้อยคอยรักนะคะมีในส่วนของคุณนายาที่ล่องใต้อย่างเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของแอดใต้ฟ้าที่ให้มาชนนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับใน EP ต่อไปจะมีอะไรมาพูดคุยกันรออัปเดตแล้วก็รอติดตามใน EP ต่อไปแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ